สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะพบกับรายการคุยประสาคนตรังกันอีกเช่นเคยนะคะ และที่เห็นอยู่นี่ค่ะคือกล้องถ่ายภาพค่ะ วันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะ ไปพูดคุยกับช่างภาพอิสระค่ะ ซึ่งพวกเขาเหล่านี้นะคะ ก็มีผลงานผ่านทางเว็บไซต์ตรังโซนนะคะ โดยเป็นเว็บไซต์นะคะ ที่ทุกคนในจังหวัดตรัง แล้วก็จังหวัดใกล้เคียงก็ต่างเห็นผลงานของพวกเขากันไปแล้วในเรื่องของการถ่ายภาพค่ะ ส่วนวันนี้นะคะ พวกเขาจะมีเรื่องราวดีๆในการถ่ายภาพมีแนวคิดดีๆยังไงกันบ้างเนี่ยนะคะ เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพวกเขากันค่ะ ค่ะคุณผู้ชมคะและตอนนี้นะคะ ดิฉันก็มานั่งอยู่กับสองช่างภาพนะคะ ที่จะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้จักกันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะในสองคนนี้นะคะ แนะนำตัวหน่อยค่ะ
ประกรณ์การทยานศิลป์ครับเป็นช่างภาพอิสระครับ
ค่ะ
ครับพยุงศักดิ์ช่องเกิดครับเป็นช่างภาพอิสระเหมือนกันครับ
ค่ะ พี่ขอเรียกว่าพี่ตะแล้วกันนะคะ ว่ามาเริ่มต้นกับการถ่ายภาพนี้ได้ยังไงคะ
เริ่มต้นเพราะตกงานครับตกงานไม่มีงานจะทำก็เลย เรียนนิเทศมาด้วยก็เลยแบบ อยากทำงานที่เป็นอิสระแล้วก็ได้เที่ยวไปด้วยก็เลย ซื้อกล้องมาตัวหนึ่งก็เริ่มรับงานครับแต่แรกๆก็เลยไม่มียังไม่มีงานเข้ามา
ค่ะ อืม
ก็เลยมีเวลาว่างก็เลยไปถ่ายรูปแล้วก็มาโพสต์ลงเว็บ
ค่ะ
แล้วแถวบ้านเป็นสนามกีฬาอะไรพวกนี้ก็เลยไปถ่ายรูปพวกกีฬาสีอะไรพวกนี้ครับเด็กๆเผื่อให้เด็กๆได้ดูก็เอามาลงเว็บเรื่อยๆอะไรเงี้ยจนแบบพอมีคนรู้จักบ้างเลยก็จะมีงานเข้ามาบ้าง
ค่ะ อืม ค่ะแล้ว อีกคนนึงล่ะคะ น้องยุงใช่ไหมคะ <laughs>
ครับ ก็ ตอนแรกก็ ทำเป็นฝ่ายโสตอยู่สภาจีเนียร์ครับก็จะ ทำเกี่ยวกับถ่ายรูปในโรงเรียนกิจกรรมต่างๆครับพอจบมาปุ๊บก็มาเรียนนิเทศเหมือนพี่ตะเลยแล้วก็ได้เริ่มหัดถ่ายรูปมาเรื่อยๆพอหลังๆได้รู้จักพี่ตะก็เลยได้มาถ่ายรูปลงตังโซนเหมือนกันนะครับ
ค่ะแล้วอะไรเป็นเหมือนแบบว่านอกจากที่ว่า ถ่ายเพราะตกงานอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่แรงบันดาลใจที่จะต้องมาถ่ายภาพอย่างเดียวก็ไปทำอย่างอื่นก็ได้นี่คะใช่ไหมอ่ะ
ไม่ใช่ มันก็ตอนแรกๆมันก็ชอบถ่ายรูปเหมือนกัน
ตั้งแต่เรียนเลยอะค่ะ
แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเอาวิชาไอ้ถ่ายรูปเนี่ยมาหาเงินยังไงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
ก็ คิดไม่ออกเหมือนกันก็ ในมันจบมาช่วงไอ้ตอนที่ไอ้ลอยตัวค่าเงินบาทยังไงมันก็หางานไม่ได้อยู่แล้วครับเพราะเรียนนิเทศมาไอ้พวกฝ่ายโฆษณาประชาสัมพันธ์เนี่ยเขายุบหมดเลยทุกบริษัท
อ๋อ ค่ะ อืม
ตัดงบอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
ก็เลยไม่รู้จะทำอะไร
ก็
ก็มาเป็นลูกจ้างอบตอยู่มาเป็นปีครับไปเดิน
ทำอะไรอะคะพี่
ประเภทแบบเดินสำรวจข้อมูลอะไรพวกนี้ครับ ก็เลยเริ่มรู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เราอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อืม
มันก็เลยลอง ลองดูลอง <laughs> มันยัง
คิดว่ามาถ่ายรูปดีกว่าน่าจะเอาวิชาที่เราเรียนทางด้านนิเทศมาใช้งานทางที่บ้าน
ใช่ครับ
ค่ะ
แต่ก็ไม่ได้คิดว่ามันจะคงได้เงินอะไรมากมายครับ
อืม
ไม่ได้คิดเลยตอนนั้น
แล้วการถ่ายภาพนี้นะคะถ้าถามทั้งสองท่านเนี่ยคิดว่ามันมีเสน่ห์ยังไงทำให้เราถึงได้ชอบถ่ายภาพแบบว่าลงเว็บถ่ายอยู่บ่อยๆเลยนะเห็นผลงานอยู่เยอะเหมือนกันค่ะ
ความจริงลงเว็บเราไม่ได้หวังอะไรไม่ได้ไม่เราไม่ได้มีแบบได้เงินได้แบบเป็นลูกจ้างอะไรของตังโซนเลยนะครับก็คือถ่ายแบบเอาสนุกสนุกแล้วแบบก็เออไหนไหน
ค่ะ อืม
ถ่ายมาแล้วก็เลยอยากโพสต์ให้คนอื่นได้ดูบ้างอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็เออมันก็เลยเป็นแบบมีคนมาติดตามรอติดตามอะไรเงี้ยคนที่อยู่ไกลบ้านคนตังอะไรพวกเนี้ยก็เลยเออก็ลงเลยลงมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ อ๋อนั่นมันก็เหมือนที่มาที่ไปของการกระทำเว็บตังโซนนี้ขึ้นมาด้วยใช่ไหมคะ
ความจริงตังโซนมันเป็นของเว็บของอีกน้องน้องคนหนึ่งที่เขาเป็นคนตังที่อยู่กรุงเทพแต่ความจริงพวกเราไม่ได้เป็นแบบเป็นไปยุ่งเกี่ยวอะไรก็เลยครับ
อีอ๋อ ร่วมกัน กรุงเทพอืม ค่ะ
เราแค่แบบเออก็โพสต์รูปลงไปแล้วเขามีพื้นที่ให้เราโพสต์เราก็โพสต์
อืม
แล้วเราแค่บอกว่าเออไหนไหนโพสต์แล้วก็เอามาขึ้นหน้าแรกบ้างอะไรแบบเนี้ยว่าคนจะได้รู้อะไรครับแต่แล้วคนจะมองว่าเราอะเป็นลูกจ้างของทางโซนอะไรเนี้ยไปถ่ายแล้วแบบ
อืม ค่ะ ค่ะ
พอหน้าที่ได้เงินอะไรพวกเนี้ยความจริงเราไม่ได้ยุ่งตรงนั้นนะครับที่มีแบนเนอร์มีโฆษณาอะไรก็เป็นของเจ้าของเว็บแล้วแต่เขาอะไรพวกนี้
อ๋อ อ๋อแต่ว่าเขาแค่แบ่งพื้นที่ของเว็บให้เรามาสนุกกันการโพสต์รูปลงรูปกันก็เนี่ยเป็นเหมือนพี่ตาเนี่ยนะคะเป็นจุดเริ่มแต่ก็เหมือนพี่ตาเป็นจุดเริ่มต้นนะของการถ่ายภาพแล้วก็จนแบบมีน้องๆแบบสนใจแล้วก็มาร่วมถ่ายใช่ไหมเห็นอย่างนั้นใช่ไหมคะ
โพสต์ใช่ใช่ใช่ครับ
เราก็เห็นภาพเห็นผลงานของพี่นะคะเออส่วนมากภาพที่ถ่ายนะคะจะถนัดแนวไหนชอบถ่ายแบบอะไรยังไงคะแนวไหนเอง
ถ้าจริงๆเลยจะชอบแบบแนวพวกเป็นวิวอะครับวิวทิวทัศน์แล้วก็เป็นพวกวิถีชีวิตอะไรพวกเนี้ยครับ
อื ม ค่ะ
แต่ ก็ได้ทุกแนวแหละครับแต่ว่าถ้าที่ชอบอะไรที่สนุกอะไรครับ
แต่ถ้าที่ชอบที่ว่าจะเลือกถ่ายมากกว่า
ครับ
ค่ะแล้วน้องยุงอะคะชอบแบบแนวไหน
ก็คล้ายๆพี่ตาครับก็แต่ของผมส่วนใหญ่จะเน้นไปทางวิวครับก็ไม่ค่อยได้ถ่ายคนอะไรมาก
อืมค่ะแล้วเหมือนตอนผลงานนะคะเท่าที่เห็นในเว็บส่วนมากจะเห็นเป็นถ่ายคนพอเปิดตัวเว็บแรกๆนี่จะเห็นถ่ายคนมากเลยทำไมถึงตอนนั้นเลือกไปถ่ายรูปคนซะเยอะ
ถ่ายคน
ใช่มีนางแบบน่ารักออก
มันก็เป็นธรรมดาผู้ชายครับ
<laughs>
อืมจะ
ตรงมาก
ให้ไปถ่ายผู้ชายก็อะไรอยู่
<laughs> ไม่ใช่ทำไมถึงเลือกที่จะไปถ่ายคนคะเราถนัดการถ่ายคนมาก่อนปะ
แรกๆจะเป็นวิวเยอะกว่านะเป็นวิวในตลาดอะไรพวกเนี้ยครับ
หรอ อ๋อแต่ว่าที่เห็นอะมาเป็นถ่ายคนไปแล้วอะ
ถ่ายคนคือมันหลังๆแล้วพอมีคนรู้จักบ้างอะไรเมื่อน้องๆรู้จักบ้างก็ให้ถ่ายบ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม อ๋อก็มาเปลี่ยนจากถ่ายวิวนะคะ
ใช่เพราะแรกแรกแรกๆเคยไปขอถ่ายคนเขาไม่ให้ถ่าย
เพราะอะไรคะ
เขา เขาหาว่าพวกเป็นพวกโรคจิต ครับผม
<laughs> จริง
ใช่ครับเอาไปลืออยู่พวกโรคจิตหลอกเด็กไปถ่ายอะไร
ค่ะ อ๋อ แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือแค่เปลี่ยนแนวเออแล้วที่ถ่ายวิวอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากถ่ายวิวในจังหวัดตรังคือจะเน้นเรื่องราวจังหวัดตรังเพื่อที่จะลงเอาไปลงเว็บให้คนต่างจังหวัดได้ดูคนตรังที่อยู่ที่อื่นได้ดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับเพราะว่าที่อื่นมีพวก
อืม
เขาก็มีช่างภาพเก่งๆแล้วถ่ายมุมสวยๆแล้วเราอยู่จังหวัดตรังก็เลยถ่ายจังหวัดตรังอย่างเดียวครับ
แต่มันบูมมากเลยนะพี่มันทำให้แบบจังหวัดตรังเป็นที่รู้จักอะไรอย่างเงี้ยมากขึ้นนะมีกิจกรรมอะไรทุกคนก็เอาไปลงโพสต์กัน
ครับครับก็เวลาใคร search อะไรเขา search คำว่าจังหวัดตรังอะไรมันก็จะขึ้นตรังโซนอันดับแรกและอันดับสองอะครับแล้วก็เออก็
อืม ค่ะ
คนก็เข้ามาดูภาพอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็ได้ดูภาพกันเยอะแยะเลยนะคะ
ครับ
ค่ะถ้าพูดถึงว่าตอนนี้นะคะก็เราก็เห็นน้องๆหลายๆคนเนี่ยรักการถ่ายภาพจะเยอะเนาะพี่ก็มีเหมือนจะเป็นลูกศิษย์ลูกหาน้องๆที่คอยเดินตามแบบว่าไปถ่ายรูปชวนไปถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเยอะแล้วตรงเนี้ย พี่คิดว่าการถ่ายรูปเนี่ยจริงๆแล้วมันควรจะมีพื้นฐานยังไงควรจะเริ่มต้นยังไงดีอะคะ
มัน เดี๋ยวนี้กล้องถ่ายรูปมันราคาถูกลงอะครับทุกแทบทุกบ้านจะมีกล้องถ่ายรูปเด็กๆหาซื้อกันง่ายๆเลยครับเดี๋ยวนี้สบายไม่เหมือนพวกเราสมัยก่อนว่าจะถ่ายแต่ละครั้งเป็นฟิล์มเป็นอะไรพวกนี้มันมีค่าใช้จ่ายต่อม้วนต่อรูปมันเยอะครับแต่นี้เด็ก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คือ มีดิจิตอล
อืม
มีคอมพิวเตอร์ถ่ายแล้วก็ดูรูปได้เลยแล้วก็ รูปไหนมันมืดก็ ลองปรับค่าใหม่ให้มันสว่างขึ้นมันง่ายๆถ้าเป็นแต่ก่อนเราต้องนั่งจดค่าครับ
อืม ค่ะ
ค่าแล้วกว่าจะไปล้างถ้าเป็นพวก negative พวกเนี้ยเราจะไม่รู้เลยว่าไอ้ค่าเนี้ย แลบเขาไปปรับ
หรือเปล่า
เพิ่มไปอะไรเราไม่รู้นอกจากเราถ่ายสไลด์
ค่ะ
เราถึงจะแล้วเออว่า ค่าที่เราถ่ายเนี่ยมันตรงกับที่รูปที่ออกมาครับแต่นี้ดิจิตอลใครใครมีก็ลอง
อย่างนี้ถ่ายได้หมด
ผิดลองถูกเองเลยครับแล้วเปิ
อืม
ด ในอินเทอร์เน็ตดู
ค่ะ
เด็กจะไปเร็วกว่าเยอะเด็กเดี๋ยวนี้เด็กมต้นอะไรถ่ายสวยกว่าพวกเราเยอะเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวนะคะถ้าพูดถึงตอนนี้ถ่ายภาพเนี่ยตอนสมัยเรียนกับปัจจุบันเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้าง
ก็สมัยเรียนเราเรียนเป็นฟิล์มอะครับเรียนเป็นฟิล์มเราต้องล้างเองถ่ายเองล้างเองแล้วก็
อืม
นั่นแหละกว่า
มันต้องมีการ วัดแสงอะไร
ใช่ครับใช่กว่า
เยอะเยอะกว่าปกติ
มันไม่เหมือนสมัยใหม่สมัยใหม่นี่คือกดเผื่อไว้เลย
อืม
ช่างสมัยใหม่นี่แบบกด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 แล้วก็ค่อยมาดู
อืม
ครับแต่ของสมัยก่อนกว่าจะได้ถ่ายแต่ละรูป จะถ่ายรูปพวกวิวพวกนี้ก็ต้องวัดแสงทีละจุดทีอะไรมั่วไปหมดเลยครับกว่าจะได้ออกมา
ค่ะ
แต่สมัยนี้มันง่ายกว่าเดิมแต่มันเป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปมันก็ต้องเข้าใจครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะเหมือนน้องยุงเนี่ยเพิ่งจบใช่ไหมคะคิดว่าเนี่ยพอเราไปถ่ายตอนเราเรียนกับการมาถ่ายภาพจริงนี่มีความแตกต่างยังไงบ้างกับเด็กเพิ่งจบเลย
คือสมัยผมมันไม่ได้ห่างกันมากคือ สมัยผมก็เริ่มการเรียนก็เริ่มมีการใช้ดิจิตอลมากขึ้นนะครับทีนี้แต่ว่า ยังไงตอนเรียนเขาก็ต้องสอนพื้นฐานของทั้งหมดที่มีอะครับก็คือตอนเรียนมาอย่างเงี้ยเราก็ต้องมานั่งจดว่าค่าอย่างงู้นอย่างนี้เหมือนกันตอนเป็นดิจิตอลนะครับเพื่อให้รู้ว่าถ่ายมาแล้วมันจะได้อย่างนี้ พอออกมาจะทำอาชีพนี้มันก็เลยแบบ เหมือนมีภูมิอยู่บ้างนิดเล็กน้อยก็เลยแต่ว่ายังอาจจะยังต้องแบบ ไปฝึกหัดมุมมองหรือ อะไรหลายๆอย่างอีก เยอะพอสมควรนะครับ
ถ้าเราจะสมมุติว่าเนี่ยเหมือนจะเป็นมือใหม่ในการถ่ายภาพเนี่ยเรื่องของอุปกรณ์กล้องเนี่ยควรจะมีความรู้พื้นฐานยังไงบ้างต้องซื้อยังไงบ้างคะ เราจะมีกล้องเนี่ยเราควรจะทำยังไงดี
มัน ก่อนอื่นมันแล้วแต่งบของเราก่อนนะครับงบที่เราจะซื้อเราจะซื้อไปทำอะไรเราซื้อไปรับงานหรือเราซื้อจะถ่ายเล่นๆถ้าเราถ่ายเล่นๆเรามีงบสูงหน่อยไม่เดือดร้อน
ค่ะ อืม อืม
ไม่เดือดร้อนพ่อแม่อะไรเนี่ยครับหรือไม่ก็เราหาเงินเองได้ก็ซื้อเป็นกล้องที่มันเปลี่ยนเลนส์ได้
อืม
นะครับมัน
อันนี้ของพี่ของพี่ตาใช่ไหมคะนี่
ครับมันเปลี่ยนเลนส์ได้แล้วเราจะแบบเออต่อไปแบบต่อไปเราอยากได้เลนส์ตัวไหนเราก็ค่อยค่อยค่อยซื้อเลนส์เพิ่มเอาครับเราไม่ต้อง
อ๋อ
บางคนซื้อแบบเป็น compact มาเออมันถูกกว่าก็จริงแต่ว่าไฟล์รูปมันก็ต่างกับกล้องตัวใหญ่แล้วพอใช้ไปสักแป๊บหนึ่งเออ
สำเร็จ ค่ะ
มันไม่เราเริ่มไม่พอใจไฟล์รูปที่ได้มาแล้วอะไรเนี้ยก็อยากเปลี่ยนกล้องใหม่อีกอะไรเนี้ยมันก็เลยแบบไม่จบง่ายอะครับ
อืม ค่ะ
ถ้าเกิดแบบเออมีงบสูงงบถึงหน่อยก็ซื้อเป็นพวกเป็นเปลี่ยนเลนส์ได้ไปเลยก็ดีอะครับ แล้วต่อไปเราค่อยซื้อเลนส์เพิ่มเอา
คือสิ่งสำคัญของกล้องนี้ก็คือมันก็อยู่ที่เลนส์ใช่ไหมคะว่าเราจะได้ภาพแบบไหนแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเนาะคะ
มัน ก็ใช่แล้วแต่ความแต่บางคนก็ซื้อตัวเล็กๆเพราะเขาพกสะดวกแล้วก็ใช้ง่ายแล้วซื้อทีเดียวก็จบ
อืม อืม
เขาได้ compact ไปก็ไปเที่ยวพกอะไรสะดวกไอ้พวกนี้มันก็ลำบากกว่าจะควักออกมาถ่ายอะไรครับแต่ไฟล์มันก็ต่างจากตัวเล็กเยอะ
ค่ะ ค่ะ
ครับก็แล้วแต่คน
ก็คุณภาพก็จะสูงกว่า
ก็สูงกว่าครับก็ถ้าพวกผมไม่ได้ใช้รับงานจริงๆก็คงอยากได้ตัวเล็กๆเหมือนกัน
อืม
มันพกสะดวกครับ
ค่ะมาพูดถึงเรื่องของเว็บตังโซนกันบ้างนะคะอยากทราบว่าพี่ตาเนี่ยเข้ามาโพสต์รูปในเว็บตังโซนได้ยังไง
ตอนแรกก็ถ่ายรูปมาแล้วก็
ค่ะ
อยากโพสต์รูปปกติจะโพสต์ในพันทิปครับแต่
อ่าค่ะ
ก็ อยากจะทำเว็บเป็นของตัวเองก็เลยลอง
อืม
search คำว่าตรังดู
ค่ะ
ก็เจอหลายตรังเยอะเลยครับแต่ว่าแต่ละเว็บจะโพสต์รูปไม่ได้
เพราะว่า
เขาไม่ได้ทำพื้นที่ไว้ให้โพสต์รูป
คือพื้นที่ในเว็บนี้แสดงว่ามันต้องมี
มันต้อง
ใหญ่พอสมควรเนาะ
มันต้องเป็นพื้นที่เยอะพอสมควรนะครับ
อืมค่ะ
ก็เลยลอง search ดูแล้วไปเจอเว็บตังโซนตังโซนตอนแรกก็ยังโพสต์รูปไม่ได้ครับก็เลย
ค่ะ
ติดต่อกับเจ้าของเว็บลองคุยเอ็มดู MSN ดูเขาบอกว่าเออไปฝากไฟล์ไว้ได้แล้วก็
ค่ะ อื ม อืม
เอา
เดี๋ยวเขาจะลงให้
มาแปะไว้ ฝากไฟล์แล้วก็มาแปะไว้อะไรแบบเนี้ยครับก็เลยลองทำดูก็เออมันก็จะมีกลุ่มคนเล็กๆที่คอยดูอยู่มีกลุ่มในเว็บไม่กี่คนนะครับไม่ถึง10
ค่ะ
คนก็เฮฮาเฮฮาไปเรื่อยๆเปิดนานแล้วครับเปิดนานเปิดเป็นตอนนี้เว็บมันจะขึ้น10
ค่ะ ตอนนั้นเขาเริ่มเปิดตัวเว็บมาตั้งแต่ปีไหนคะ
ปีแล้วครับ
โอ
เพราะพี่เข้ามาก็ประมาณไม่ถึง
้นานมาก
ประมาณปี48นะครับ
ค่ะ
หกปี5-6 ปีครับตอนนั้นก็มีกลุ่มคนที่เขาอยู่กันก่อนอยู่แล้วครับ
แต่ว่ายังไม่เป็นที่รู้จักแพร่หลายของคนจังหวัดตรังเท่าไหร่
ใช่ครับเขาก็ทำสนุกสนุกกัน
ค่ะ
ก็เลยพอมาโพสต์รูปแล้วก็จะ เริ่มแรกๆคือเราไม่รู้จะโพสต์รูปอะไร
อืม
บ้านอยู่ใกล้สนามกีฬา
อืม
มันก็มีเสียงกลองเสียงอะไรเงี้ย
ค่ะ
ก็เลยเออไปถ่ายรูปเล่นๆแล้วคงมีใช่
เวลาเขาแข่งกีฬากัน
แล้ว ก็ไปถ่ายแล้วไปถ่ายแล้วก็เลยลองมาโพสต์ดู
แต่ตอนนี้ก็คือเว็บตังโซนนี่ก็ทำให้ ไม่ใช่เฉพาะคนในจังหวัดตรังนะคะที่รู้จักจังหวัดตรังดีขึ้นกลายเป็นว่าคนต่างจังหวัดที่อื่นเขาก็มา search แล้วก็รู้จักจังหวัดตรังรู้ถึงกิจกรรมของจังหวัดตรังมากขึ้นด้วยนะคะ พี่แล้วอยากจะถามนะเห็นรูปเยอะมากในเว็บนะคะแต่ละภาพแต่ละแบบเนี่ยอย่างเช่นภาพวิวภาพคนภาพกิจกรรมอะไรอย่างเงี้ยค่ะพออยากจะทราบหลักการของการของพี่อะในมุมมองของพี่ว่าถ้าสมมติว่าพี่ไปเจอวิวสวยๆนะเหมือนทะเลเนี่ยพี่จะเริ่มต้นถ่ายภาพของพี่ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อย่างไปทะเลอะไรพวกนี้ส่วนมากพี่ก็จะไม่ค่อยถ่ายแบบเป็นทะเลแล้วก็ท้องฟ้า
อืม เออ
ล้วนๆแล้วก็จะพยายามมองหา เรือหาอะไรบ้างหาที่แบบ
อืม
เอ้ยมันเป็นเรื่องเป็นราวบ้างอะไรเงี้ยครับว่า
ค่ะ
มีใครมาเล่นน้ำอะไรพวกเนี้ยอาจจะเป็นแบบ ให้มันดูเป็นเรื่องครับไม่ค่อยชอบเน้นแบบ เลนส์วายแล้วเปิดท้องฟ้าแล้ว
อืม
ทะเลลงลงล้วนๆอะไรแบบเนี้ยคือมันเหมือนกับ
โอ้ไม่หรอกถ้าเป็นคนทั่วไปนี่ก็มาถึงปุ๊บฟ้าทะเลปกติที่ถ่าย
มันก็ใช่มันก็แล้วแต่คนจะชอบอะครับเรื่องถ่ายรูปจริงๆอยู่ในเว็บก็จะไม่ค่อยแบบ ทฤษฎีอะไรมากครับพี่บอกเอาที่สนุกอยากที่สนุกเพราะว่ามีความรู้สึกว่าไอ้ข้อมูลวิชาการอะไรพวกเนี้ยในอินเทอร์เน็ตอะเด็กมันก็หากันง่ายๆอยู่แล้วครับเออน้องลองไปศึกษาดูรู้พื้นฐานรู้อะไรแล้วก็เอออยากถ่ายแล้วก็ถ่ายแต่ว่ารู้กฎพื้นฐานไปบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ไม่ชอบแบบแต่จะไม่ชอบแต่ไม่ชอบสอนเด็กให้ประมาณว่า
อืม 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 อ่า ก็น่าจะ
ภาพดีๆต้องมาจากกล้องแพงๆเลนส์ดีๆเลนส์
อืมให้สิ้นเปลืองอะไร
เทพเลนส์อะไรพวกเนี้ยนะครับจะไม่เคยคุยไม่เคยอะไรแบบนั้นเลยคือที่เราใช้ของดีเพราะเราก็ไว้หางานหาเงิน
อืม ด้วย
ใช่ครับแต่ก็อยากเดี๋ยวว่าเออถ้าไม่เดือดร้อนพ่อแม่อะไรก็ได้ซื้อมาใช้เราจะไม่คุยกันในกลุ่มเลยว่า
ค่ะ
เอ้ยเลนส์มันแพงกว่าเลนส์อะไรแพงกว่า
มาอวดเกทับกันอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ไม่จะไม่นั่นนะครับแต่ก็คือแล้วถ้าเป็นคนอื่นอะไรก็ไอ้นั่นมันก็แล้วแต่ฐานะเขาเราไม่ได้